ครับผมเจอกบตรงนี้ตัวนึงนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ แต่ตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พออาจจะได้ส่องกบอยู่นะครับ นี่ครับเจอตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับหมอบปูนปูนเลยครับ ดูใกล้ๆครับผมโอ้โหหมอบอย่างนี้เลยครับ โอ้ ทำไมหมอบงี้ครับ ดูครับเชื่องจัดครับ ฝนใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ครับ จับครับตัวนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับอย่างนี้ โอ้ กบผู้นะครับตัวนี้ใช้ได้ครับไซส์สวยอยู่นะครับ หมานหมานมาแล้วครับ ตัวที่สวยเลยครับ ไปครับ ขอเก็บครับ ไปครับ เจอตรงนี้หนึ่งตัวครับผม กบนะครับ เห็นนะครับว่าเป็นกบนะครับ โอ้ใช่จริงๆนะครับ โอ้ตัวสวยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับผม นั่งหมอบ ทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยครับ ทำไงต่อครับ จับสิครับอย่างนี้ กบผู้นะครับ ตัวสวยๆเลยครับ ก็ฝนตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เป็นกบผู้นะครับ กบแม่ก็ไม่ค่อยออกนะครับ เพราะว่าฝน ตกไม่ค่อยแรงนะครับ น้ำก็ไม่ไม่ขังด้วยนะครับ แต่ว่าก็พอมีกบออกนะกบแห้งนะครับ ไปครับไปกันต่อครับ ครับผมสวัสดีครับ พบกับเรานะครับ เต้วิถีบ้านเรานะครับ ก็เมื่อคืนออกไปหาใต้กบมานะครับ ใต้กบหรือส่องกบนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ กบของเราครับได้มาห้าหกตัวนะครับ ก็จะจัดเมนูปิ้งสักหน่อยนะครับ เมื่อคืนฝนตกไม่ค่อยเยอะนะครับ ออกแต่กบผู้นะครับ กบแม่ไม่ค่อยออกนะครับ ไม่ได้กบแม่เลยครับ ได้กบผู้ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวตัวนะครับ กำลังจะมาปิ้งนะครับ วันนี้จะจัดเป็นเมนูปิ้งนะครับ ไปครับน้ำขึ้นเตากันเลยนะครับ มาจะกินนานแล้วครับ เมนูนี้ ลองทำเมนูปิ้งกันดูนะครับ ขึ้นเตากันเลยนะครับ เอาขึ้นค่อยๆเอาขึ้นนะครับ ดูไฟไฟอย่าให้แรงมากนะครับ โหเมื่อคืนนี้ถ้าฝนตกแรงๆนี่อาจจะได้เยอะเลยนะครับ แต่เมื่อคืนฝนตกไม่แรงนะครับ ก็เลยได้แค่นี้นะครับ โหดีแค่นี้ก็ยังพอได้อยู่ได้กินนะครับ ตัวสวยๆเลยนะครับ เมื่อคืน กบร้องนะครับ มีที่ที่เขาทำนาสูบน้ำขึ้นทำนาก็มีนะครับ แต่ว่า มันร้องอยู่ในป่านะครับ เอาไม่ได้นะครับ ได้แต่กบที่ขึ้นตื่นฝนขึ้นมานะครับ ดูนะครับ มีแต่ตัวสวยๆเลยนะครับ ก็ช็อตถ่ายให้พี่น้องดูได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าฝนตกมั่งไม่ตกมั่งนะครับ มันตกเป็นช่วงๆนะครับ รินไปเรื่อยเลยนะครับ แต่ตกแรงแล้วตกค่อยนะครับ โอ้ดูนะครับ กบเราตัวสวยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ ดูนะครับ สี่ห้าตัวนี้เต็มตะแกรงเลยนะครับ โอ้โห น่าจะเป็นโลนะครับ สี่ห้าตัวนี้ครับ ห้าตัวหกตัวนะครับ ตัวนี้นี่ ผมเจอมันโดนรถเหยียบอยู่นะครับ ก็เสียดายก็เลยเก็บมานะครับ ตัวน้อยนะครับ แต่อันนี้นี่ไม่น้อยเลยครับ มีแต่ใหญ่ๆนะครับ ดูว่า โห ดูขึ้นเตาได้แป๊บเดียวนะครับ เริ่มแห้งนะครับ กบ ผมเอาเกลือโรยไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ เดี๋ยวเราก็ทำแจ่วจิ้มเลยครับ โอ้โห จะสุดยอดมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอน เหลืองๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ ไปครับ โอ้เหลืองๆเลยนะครับ กำลังเดือดเลยครับ หอมๆ โอ้ย ถ้ามีกลิ่นนี่ส่งผ่านกล้องมาได้เนี่ยผมจะส่งไปให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ กลิ่นกันเลยนะครับ หอมมากนะครับ ดูครับ โอ้โห เหลือง ทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับ กินกับผักแก้มนะครับ คงจะอร่อยน่าดูครับ เป็นตาแซ่บครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันครับ ครับ มา มาครับ มาทำน้ำจิ้มกันครับ มาดูสูตรน้ำจิ้มของผมนะครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วบ้านๆนะครับ ใส่มะขามไปสักประมาณสองฝักนะครับ แล้วก็พริกผงนะครับ พริกผงประมาณหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ น้ำปลาครับผม ต้องใส่น้ำปลาด้วย จะได้นัวๆนะครับ อย่างนี้เลยครับ ก็น้ำตาลนิดนึง ปิดกันครับ เดี๋ยวหก เปิดค่อนข้างจะยากนะครับ น้ำตาลนิดนึงนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เอาแค่กลมกล่อมนะครับ นิดเดียวนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ทำง่ายๆไม่ยากนะครับ กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับ มือเดียวนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับ ผงนัว ผงนัวครับ ไม่ใช่ชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะครับ เดี๋ยว ไปครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาดูหน้าตากันนะครับ เป็นไงครับ ครับ ดูครับ ดูกบของเราครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ ดูครับ ตัวนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ โอ้ ต้องลองชิมกันดูนะครับ ว่าจะสุดยอดแค่ไหนครับ เดี๋ยวลองไป ชิมน้ำจิ้มของเราดูนะครับ สักตัวนะครับ จะเป็นยังไงครับ กินข้างเตาเลยครับ ดูครับ ครับ มาครับผม ตัวนี้สุกแล้วครับ เก็บมะตูมแขกมาแก้มนะครับ พี่น้องเคยกินหรือเปล่าครับ รู้จักไหมครับ มะตูมแขกนะครับ จะมีรสชาติที่เฟื่อนๆนะครับ เฟื่อนๆจืดๆนะครับ แต่กินแก้มกับพวก ปลาร้าสับพวกอะไรนี่อร่อยมากนะครับ ครับนี่ครับ นี่ครับ ฉีกกันเป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ยควัน อืม ลองดูครับ อืม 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 สุดยอดครับผม อืม โอ้ สุดยอดน้องสุดยอดจริงๆครับ อือหือ กบนานี่เนื้อแน่นมากนะครับ แล้วยิ่งเราโรยเกลือไปหน่อยครับ จะเพิ่มความเนื้อนัว ในเนื้อของเขานะครับ อือหือ ยอดมากครับแล้วน้ำจิ้มของเรานี่ใช้ได้เลยนะครับ อื้อหือ โอ้พี่น้อง สุดยอดจริงๆครับ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับ แม่ผมบอกแซ่บอีหลีนะครับ <laughs> มีสับด้วยนะครับ อือหือ ครับพี่น้องครับผมต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ กบสุกแล้วนะครับ โอ้โหพี่น้องลองทำกันได้นะครับ สูตรนี้ครับ อร่อยจริงๆนะครับ กบนี่เนื้อแน่นมากนะครับ อืม เพื่อ มีคนมาแอบดูนะครับพี่น้องครับ อื้อหือ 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 ค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ โอ้โห อร่อย ไปลองทำกันได้นะครับ น่าไม่เชื่อว่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ